5 minutes later สวัสดีกลับมาพบกับสายอีกครั้งกับซ่องเลียอนสักมื้อนี้ซักจะมาแนะนําวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ชื่อยูเซอร์และเอารหัสผ่านออกใน Windows คอมของเฮาหลายคนอาจจะให้ทางหานติดตั้งมาแต่เฮาอยากเปลี่ยนแปลงแก้ไขในส่วนพวกนี้เฮ็ดแนวใดเฮามาเบิ่งนํากันเลย Much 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 later เดี๋ยวเฮามาเริ่มจากการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์คอมของเฮา ก็น,นี่ให้กดเข้าไปที่ปุ่ม Start เลือก setting แล้วเลือกหัวข้อ account ตัวนี้เลย <Yeah. S 1> บอนนี้ไผ่ที่บเคยเพิ่มเลยก็จะเป็นหูป,ประมาณนี้แต่ว่าบางคนอาจจะใซ้์เป็นยู e ซเขาก็สามารถแก้ไขได้แต่ตอนนี้เขาขออนุญยาตเพิ่มฮูบหรือว่าเปลี่ยนฮูบก็เนอะ <Yeah. S 1> การเปลี่ยนฮูบนี่มี2แบบคืออันที่1นแมนแคมเมราแมนกล้องที่อยู่ในโน้ตบุ๊กก็ถ่ายได้เลย,เลย ส่วนไผที่เป็น PC โบมีกล้องก็ให้เบลส์ในการค้นหาฮูมในเครื่องกดอันที่สองแล้วก็ไปเรื่ององฮูมที่เขาต้องการที่เจามาเปลี่ยนตัวไฟของของเฮาโอเคเอาฮูมนี้เอาเนาะพอดีอยากกินข้าวกดชูอัพทิเจอจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้เขาแล้วง่ายๆเลยง่ายบอง่าย,งายเลยเมนบอ ในการเปลียนรูปโปรไฟล์ของเฮาเฮาสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตลอดเวลาที่เฮาต้องการเพียงแต่กดเบลสบนนี้เลือกรูปที่เฮาต้องการที่จะมาเปลี่ยนเท่านี้เองหร <Wow. S 1> ือภายอยากถ่ายใหม่เอาซุดๆเลยกดแคมเมล่าถ่ายต่อน,นั้นเลยก็ได้ในส่วนของการเปลี่ยนรุปภาพแมนสำ็จแล้ว <c oughs> ต่อมาแมนการเปลี่ยนยูเซอร์เนมซื้อคอมพิวเตอร์ของเฮา กดด้วยในฮามาทีเดสท็อปก่อนจากนั้นให้มากดไซเมนูคอนโทรพาน n e ลหรือภไยที่บ่มีอยู่ในหน้าเดสท็อปก็พิมพ์ค้นหาในซองเซิร์ชคอนโทรแล้วมันก็จะปรากฏคอนโทรพาน n e ลขึ้นมาแล้วคลิกเข้าไปเลยและนี้ก็คือหน้าตาของคอนโทรพาน n e ลภัยที่บ่กขึ้นแบบนี้ให้มากดที่มุมมองการเบิ่งเหตุบอรน,นี้แล้วให้เลือกเป็นเคตโกอรีเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เฮ็ดตามเขาได้เลย หลังจากนะั้นเรามาเลือก user account คลิก user account อีกเทื่อนึง่งให้เลือกคำว่า change your account name ตัวนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนสื่อเป็นสื่อที่เราต้องการได้เลยช <Wow. S 1> ื่อกาลมมนเลียวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นอนุสัตอาพิมพ์ไปเลยแล้วก,กด change name จะเห็นว่าซื่อมันเปลี่ยนแปลงแล้วเพียงเท่านี้เองในการเปลี่ยนซื่อ user name ของของเฮา5 minutes later ต่อมาแม่นการยกเลิกการใส่รหัสไปใส่รหัสคอมแล้วแต่ต้องการเอาออกเอาอกอ,าอกจังใดมาเบิงนํากันเลยก่อน่นให้เข้าไปที่ setting เลือกหัวข้อ account แล้วเห็นมาเลือกที่ sign in option ตัวที่3ซึ่งเขาได้ตั้งรหัสผ่านไว้แม่นตัวนี้เนาะกดใส่เทอหนึง่ง เขาอยากเอารหัสออกให้มากดเชนมันก็จะให้เฮายืนยันรหัสผ่านเก่าก่อนการเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ใส่รหัสยืนยันไปเลยต่อมาจะเปิดหัวข้อ Change Your Password ามซองนี้บอต้องใส่อย่างเลยแล้วกด Next แล้วกด i n n s s สํสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะลองล็อกหน้าจอแล้วเปิดให้เพื่อนๆเ,นเิึงเลย เพียงเท่านี้คอมของเฮาก็จะบูมีรหสัสพานแล้วเพิ่มเติมหน่อยนึงเนาะสำหรับไผ่ที่ยังบูเคยใช้รหสัสพานแมนซองเฮาได้เหตุคลิปสอนไปแล้วสามารถคลิกไปเบื่องด้านถึงขวามือที่เฮาแปะไว้ต้นคลิปได้เลยถ้าไผ่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุคลิปต่อๆไปสำหรับมือนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสบายดี